นี่ก็เป็นตอนจีบกันคุยกันก่อนสิแต่งงานกับสามีญี่ปุ่น ตอนนั้นก็เป็นสาวโรงงานอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในจังหวัดโอกายาม่าประเทศญี่ปุ่นจ้า ส่วนผู้บ่าวนั่นก็เฮ็ดงานบริษัทเฮ็ดงานในจังหวัดเดียวกันล่ะ
จ้า
แต่ว่าคนละเขตอำเภอระยะทางไกลกันก็ประมาณหนึ่งร้อยกิโลจ้าหลังเลิกงานก็จะโทรคุยกันมื้อละชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นคุยจนว่าโทรศัพท์ฮ้อนค่อยได้วางสายจ้าพ่อปั่นผู้บ่าวผู้สาวสำน้อยจีบกันใหม่ๆต้องถามเรื่องอายุเด้อจ้าว่าเฮาจีบกันตอนอายุเท่าใดจากหน้าตาแล้วก็สิพ่อสิเดาออกอยู่ดอกเนาะจ้านี่ก็เป็นรูปถ่ายสมัยเป็นสาวโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ถ่ายรูปส่งให้กันก่อนไปเฮ็ดงานซุมื้อเด้พี่น้องอุ้ยหวานคักหวานแน่จ้าขนาดไปเมืองรูปเก่าๆเมืองไปก็ยังยิ้มไปเด้โทรศัพท์เครื่องนี้ผู้บ่าวก็ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเด้แต่บ่ได้เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ป้ายแดงแกะกล่องอีหยังดอกเป็นโทรศัพท์มือสองมือสามมือสี่หรือมือห้าก็บ่ฮู้ก็ย้อนว่าผู้บ่าวเป็นคนจนคันใดผู้บ่าวคนรวยก็คือสิได้เครื่องใหม่ป้ายแดงแกะกล่องคือเขาเจ้าอยู่ดอกบ่เป็นหยังบ่ว่าสิเครื่องเก่าเครื่องใหม่ของขวัญที่ผู้บ่าวซื้อให้ย่อมมีความสำคัญกับจิตใจเสมอ
เออ จ้า เด้ บ่ มึง จ้า น้อง จ้า จัก แต่บ่ คอยละ
ดีใจบักคักจนยิ้มบ่หุบเบิดมือเบิดคำเลยจ้าน้ำต้มผักยังว่าหวานสมพ่อเพิ่นว่าไว้เนาะ
จ้า นี่ตัดภาพมาปัจจุบันหลังจากที่แต่งงานแล้ว
สามีกำลังขับรถออกไปเฮ็ดงานนี่ก็เป็นเวลาตีสี่ห้าสิบนาทีฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วจ้าอยู่ญี่ปุ่นเดือนพฤษภาคมอากาศก็เริ่มอุ่นเริ่มร้อนแล้วฟ้าก็แจ้งไวแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่เจ็ดโมงเช้ายังบ่เห็นดวงตะเวนอยู่ส่วนแก้มบุ๋มจะมักอากาศช่วงเดือนเมษาฮอดเดือนตุลาที่สุดเลยจ้าสิมีแต่ความเขียวขจีของธรรมชาติมื้อนี้แก้มบุ๋มก็มาเฮ็ดงานตามปกติก็มาเปิดร้านก่อนเวลาชั่วโมงนึงต้องทำความสะอาดทั้งบริเวณนอกร้านและในร้านให้เรียบร้อยสิฮอดเวลารับลูกค้าในตอนสิบโมงเช้าร้านนวดเปิดให้บริการตั้งแต่สิบโมงเช้าฮอดหนึ่งทุ่มนะคะ
ตอน อยู่ ฟ้า แต่ ส่วน เพราะว่า มื้อ เพราะว่าจะต้อง ก่อน เรา
ในชีวิตประจำวันบ่ว่าแก้มบุ๋มสิเฮ็ดอีหยังแก้มบุ๋มก็จะตั้งกล้องถ่ายคลิปถ่ายภาพเก็บบรรยากาศไปพร้อมยกเว้นเวลานวดลูกค้าบ่ถ่ายคลิปจ้า
ยก
ในการถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อวิดีโอแก้มบุ๋มก็จะใช้โทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวนี่ล่ะเครื่องที่สามีซื้อให้ตั้งแต่สมัยจีบกันใหม่ๆพุ่นล่ะพี่น้องคอมพิวตอกฟิลเตอร์ก็บ่มีนำเขาดอก
คอม
มีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวกับขาตั้งกล้องห่างๆนี่ล่ะจ้าแต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ตั้งแต่ใช้งานมานี่อึดและทนมาก ขนาดตั้งแต่ซื้อมาบ่แม่นเครื่องใหม่ป้ายแดงได้นี่ยังทนขนาดนี้ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ป้ายแดงสิทนขนาดใดอยากจะบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ตอนนี้น็อกมองแข้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าคือสิกู้บ่กลับแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยที่สำคัญข้อมูลประวัติต่างๆในเครื่องหายหมดเสียดายคักเด้จ้าจริงๆแล้วแปดเดือนก่อนหน้านี้
อยาก และ เสีย โทรศัพท์ก็เริ่มรวนมีปัญหาแต่
ยังสามารถถ่ายภาพถ่ายคลิปได้ปกติ แต่ว่าเวลาตัดต่อคลิปก็จะมีปัญหาเฮ็ดให้ทุกอย่างล่าช้าไปหมดซึ่งเป็นผลพวงเฮ็ดให้การใช้ชีวิตประจำวันของแก้มบุ๋มล่าช้าตามไปนำปกติแก้มบุ๋มจะโพสต์คลิปทุกมื้อพอโทรศัพท์เริ่มมีปัญหาก็บ่สามารถโหลดคลิปที่ตัดต่อแล้วมาโพสต์ลงได้เลยเฮ็ดให้แก้มบุ๋มบ่สามารถโพสต์คลิปลงได้ทุกมื้อคือจั่งปกติจ้านี่คือปัญหาใหญ่ปัญหาหลักของแก้มบุ๋มในตอนนี้เลย
จาก ก็
ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ซื้อเครื่องใหม่เด้อจ้ายังอาศัยยืมโทรศัพท์เก่าสามีมาใช้อยู่คุณภาพการใช้งานของโทรศัพท์สามีเครื่องเก่านี่ก็อยู่ประมาณ หก สิบเปอร์เซ็นต์นี่ละจ้าสิน็อกไปมื้อใดอีกก็บ่ฮู้ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับโทรศัพท์ที่ว่ามานี่แก้มบุ๋มก็บ่ได้เว้ารายละเอียดให้สามีฟังจักเทื่อบอกแต่แค่ว่าโทรศัพท์มีปัญหาเท่านั้นบ่ได้ชี้แจงแถลงไขเว้ารายละเอียดให้ฟังว่ามีปัญหาแบบใดก็เลยเฮ็ดให้แก้มบุ๋มกับสามีมีเรื่องดราม่าประเด็นที่สองเกิดขึ้นนี่ละสามีก็ว่าคือเห็นอัดคลิปถ่ายคลิปดูอยู่แต่ว่าบ่ค่อยเห็นโพสต์ลงโซเชียลเท่าใดแล้วก็ใช้เวลาในการตัดต่อคลิปโดนกว่าแต่ก่อนเล่าก็ถามว่ามันเสียเวลาเกินไปบ่จนเฮ็ดให้เวลาพักผ่อนบ่มีเลยแล้วก็บ่เห็นมีรายได้อีหยังขึ้นมาให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ไปซื่อๆหลังจากนั้นแก้มบุ๋มก็เลยอธิบายรายละเอียดของปัญหาโทรศัพท์ให้เราฟังแล้วก็ตอกย้ำปณิธานแล้วก็ความตั้งใจเดิมของแก้มบุ๋มที่เคยบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าแก้มบุ๋มจะยังคงเฮ็ดช่อง
จัก จน แล้ว เฮ็ด แล้ว
Facebook แล้วก็ช่อง YouTube คือเก่าบ่มีวันเปลี่ยนแปลงบ่ว่าสิมีคนมึงหรือบ่มึงก็ตามบ่ว่าสิได้เงินหรือบ่ได้เงินก็ตาม
ก็ช่าง เพราะว่า
มันคือการบันทึกประจำวันและการบันทึกความทรงจำของฉันเฮ็ดไว้ถ้ามึงตอนเฒ่าต่อไปนี้ฉันจะยังคงเฮ็ดช่อง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube คือเก่าฉันก็จะพักผ่อนหลายขึ้นแล้วก็มีเวลาให้เธอหลายขึ้นโอเคบ่แก้มบุ๋มก็บอกเพิ่นไปแบบนี้ล่ะจ้าสรุปว่าคุณสามีโอเคเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าเฮ็ดต่อไปโลดฉันจะเป็นกำลังใจให้เธอเสมอได้ยินส่ำนี้ละใจชื้นขึ้นมาบักคักนึงจ้าสาธุเด้อขอให้มีแนวดลจิตดลใจให้สามีซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้แหน่เด้อสาธุสาธุต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำแล้วละเล่นโซเชียลมาตั้งแต่อายุสิบแปดสิให้เซาได้จั่งใดอีกอย่างผู้ติดตามทาง
และ แล้ว ได้ งานนี้ต้อง แล้ว
Facebook ข่อยก็เป็นแสนที่สำคัญข่อยก็ไปเป็น
และ
เอฟ ซี เพิ่นหลายช่องคือกัน